มีการบุกจับผู้ต้องหาที่น่าจะเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าในการหลอกลวงให้คนโอนเงินค่ะซึ่งเกี่ยวข้องกับบัญชีที่เกิดขึ้นและเป็นสาเหตุให้ก่อคดีฆ่ายกครัวที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ตามบันทึกจับกุมเนี่ย
ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางแก้วออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ได้เข้าเงินจับกุม
11 คนฐานความผิดตามพระราชบัญญัติมีส่วนร่วมในองค์กรข้ามชาติ
ศาลจังหวัดสมุทรปราการที่
เบื้องต้นตามจับผู้ต้องหาได้แล้ว
620/256 ลง 28 สิงหาคม
2-3 คนในพื้นที่ชายแดนกัมพูชา
2566 ซึ่งได้กระทำผิดฐานร่วมกันฉ้อ
ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวพบว่ารับเป็น1ใน 6 ที่รับบัญชีม้ากดเงินหน้าตู้ ATM ในประเทศไทยตามแนวชายแดนก่อนที่จะถือเงินสดข้ามประเทศส่งให้หัวหน้าแก๊งที่ฐานปฏิบัติการโดยมีคนไต้หวันเป็นตัวการใหญ่มีชาวกัมพูชาและไทยเป็นลูกทีมคอยหลอกเหยื่อ ขณะนี้ผู้ต้องหารู้ตัวแล้วว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้มีการก่อเหตุฆ่ายกครัวในจังหวัดสมุทรปราการหลังหลอกให้กู้เงินออนไลน์กว่า 1,700,000 บาทและรู้ว่าเงินที่ไปจาก ATM เป็นของครอบครัวนี้แต่ยังไม่มีรายละเอียดว่าผู้ต้องหาให้การว่าอะไรบ้าง พรุ่งนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตรียมเดินทางไปกัมพูชาติดตามการบุกทลายฐานปฏิบัติการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ร่วมกับตำรวจฝั่งกัมพูชาซึ่งเป็นฐานสำคัญของกลุ่มหลอกโอนเงิน